จากเหตุการณ์ที่หลุยส์ ซัวเรสศูนย์หน้าทีมชาติอุรุกวัยเจตนาใช้มือปัดบอลเป็นฮีโร่ช่วยไม่ให้ทีมเสียประตูและกลับมาเขี่ยกาหน้าตกรอบอย่างเจ็บแสบในรอบ แปด ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบ สกู๊ปวันนี้เราจะมาย้อนดูเหตุการณ์ระดับตำนานของศึกเวิลด์คัพที่เคยเกิดขึ้นในปีที่แตกต่างกัน เริ่มกันที่เหตุการณ์สุดคลาสสิกตลอดกาลของเสือเตี้ยดิเอโกมาราโดน่าที่เกิดขึ้นในรอบรองชนะเลิศปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นัดอาร์เจนตินาพบทีมชาติอังกฤษ ซึ่งในจังหวะดังกล่าวเป็นมาราโดน่าที่พยายามกระโดดเข้าหาบอลพร้อมๆกับปีเตอร์ชิลตันนายทวารสิงโตคำราม ขณะที่ทั้งคู่มีส่วนสูงต่างกันกว่า ยี่สิบ เซนติเมตร แต่กลับเป็นมาราโดน่าที่ใช้มือชกบอลเข้าประตูไป ภายหลังเกมดังกล่าวเสือเตี้ยได้ออกมาระบุว่าไม่ใช่มือของตนที่ทำบอลเข้าประตูแต่เป็นหัตถ์ของพระเจ้าหรือ Hand of God เหตุการณ์ต่อมาเป็นเธียรี่ อองรีศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่เจตนาทำแฮนด์บอลในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดเพย์ออฟโซนยุโรประหว่างฝรั่งเศสกับไอร์แลนด์ โดยจังหวะดังกล่าวเป็นไอ้กุนเชียงที่ใช้มือปัดบอลใส่พานให้วิลเลียมกาลาสโขกทำประตู ส่งให้ทีมตราไก่ได้อยู่ในเกมต่อไปก่อนจะมายิงประตูชัยในท้ายที่สุด และสามารถคว้าตั๋วฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จ แต่กรรมก็ติดจรวดทีมชาติฝรั่งเศสเกิดปัญหาแตกแยกภายในทีมจนตกรอบแรกไปอย่างหมดรูปทำเอาสาวกไอริชเกิดอาการสะใจไปตามๆกัน เหตุการณ์ที่สามยังคงเป็นความฉาวของตราไก่ฝรั่งเศสเมื่อเซเนดีนซีดานยอดเพลย์เมเกอร์ที่หลายๆคนยังคงจำกันได้ในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกเมื่อปี สองพันหก ในเกมชิงชนะเลิศกับอิตาลีซีดานใช้ท่าเฮดบัตไปที่หน้าอกของมาโกมาเตรัสซี่ปราการหลังคู่แข่งส่งผลให้โดนไล่ออกจากสนามและทีมตราไก่ก็ต้องพ่ายจุดโทษอิตาลีไปคว้าได้เพียงแค่รองแชมป์เท่านั้นภายหลังเกมซีดานได้เปิดเผยว่ามาเตรัสซี่ได้กลด่าน้องสาวของเขาว่าเป็นโสเพณีแต่อย่างไรก็ตามเส้นทางการค้าแข้งของซิซูก็ได้ปิดฉากลงจากเหตุการณ์นี้นี่เอง ถัดมาเกิดขึ้นในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่สหรัฐอเมริกาในเกมรอบแรกที่เจ้าภาพพบกับโคลอมเบียซึ่งอันเดรสเอสโคบาปราการหลังทีมโคเคนได้สกัดบอลเข้าประตูตัวเองแต่แล้วเมื่อทีมตกรอบและเอสโคบาได้เดินทางกลับบ้านเกิดปรากฏว่าแฟนบอลที่เสียพนันจากเกมดังกล่าวจนหมดตัวได้ใช้ปืนยิงเข้าที่ศีรษะของดาวเตะทีมชาติจนเสียชีวิตนับเป็นอุทาหรณ์ของผลร้ายในการแทงบอลอย่างแท้จริง สุดท้ายในฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพร่วมซึ่งเป็นเกมรอบแรกระหว่างบราซิลกับตุรกีในจังหวะที่ทีมแซมบ้าได้ลูกเตะมุมริวัลโดเพลย์เมเกอร์หน้านิชาวไปยืนพร้อมอยู่แล้วแต่เมื่อฮาคานอุนซาวเตะบอลส่งคืนให้กลับไปโดนที่หัวเข่าปรากฏว่าริวัลโดแซงลงไปนอนดิดดิ้นกุมใบหน้ากับพื้นอย่างทุรนทุรายจนผู้ตัดสินถึงกับแจกใบแดงไล่อุนซานออกจากสนามเรียกว่าท่านเป่าทั้งตาถั่วและไร้มาตรฐานขณะที่ริวัลโดจอมแสบก็ได้รางวัลออสการ์ไปครองแบบไร้สปิริตส่วนในฟุตบอลโลกครั้งหน้าที่บราซิลจะเป็นเจ้าภาพจะมีเหตุการณ์ระดับตำนานใดเกิดขึ้นคอกีฬาลูกหนังจงตั้งหน้าตั้งตารอดูกันต่อไป